บ่าวไทโส้สวัสดีครับ เดี๋ยวจับระดับเสาแถวหลัง เอฟ ซี นะไม่งั้นปูนจะแข็งก่อนนะครับผม
สวัสดีครับเอฟ
รีบจับรีบโบกรีบเสร็จ
ซี
เอฟ ซี นะ
แถวหลังยังบอก
ยังยัง อ่า
เดี๋ยวไงให้ผมปักเลยไหม
อ่ะเดี๋ยว
ตั้งเสาก่อน
ตั้งตั้งฉากตัวก่อน เอามา เอฟ ซี นะ
ตั้ง
วันนี้คือประมาณเราคือต้อง
จับระดับให้ได้ก่อนเนาะ
สายมา
เราก็ขยับเสาขยับอะไรเรียบร้อยก่อนนะ เอฟ ซี จับระดับนะ แล้วก็จะเทปูนนะ ผมก็ได้ทำการผสมปูนไว้เรียบร้อยแล้วนะ เอฟ ซี ปูนนะ มีโม่อันนี้เนาะโม่อันนี้มันต้องผสม
แม่นบ่ได้หรือบ่นี่
ฮะ
แม่นบ่
โอ้ยแม่นกับแม่นตัว
โอ้
กำลัง
อ่าเฮ้ยเฮ้ย
ทำให้เสาตรงอยู่เนาะ
มันได้เลยเดี๋ยว
ได้เลยบ่
เออมัน
กับพูดพูด
ทำไมทำเลย
ฮะทางไหนนี่
เอาเอาพันเอาพันนี้ก่อนเออ มาบางเลยมาบางเลย เออเอาพันนี้พันนี้พันนี้ มัน
วันนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
อ่าเอาฟังฟังทางหน้านี่นี่
อ๋อทางหน้า
เออ ตะมุมตะมุมเอาตะมุมเลยเอาตะมุมเลยให้มันแน่นเลย
มันพอกล้องหน้ามาได้เลย
เออ
ของเราหันอาอยู่
เอออย่างเลย เอาเออเออ ใส่ มันโยกเลยมันโยก
กำลังแปลงร่างมี ทีมเพื่อน YouTube เปิดมา
เอ้ยนี่นี่นี่ นี่หลายคน ถามเสมอกันนะ
กำลัง มันโยก
อีกทีใส่ไลท์
มันตรงนะครับ
ยังมาหู้เลย
กำทรายเนาะ
ต้องท่า
แย่เข้าไปนะครับ
สายสายชุ่มมันไม่อยู่
ฝั่งนั้นยังไม่ได้เทปูนลงป่ะครับ
ยัง
อ๋อยังนะครับก็ เดี๋ยว
อ่ะคนนี้คนนี้ด้วย
ต่อไปก็จะเทปูนฝั่งนู้นนะครับ
เอาเอาก่อน
จะเหียน
เนาะ เอ้ฝั่งทางทุ่งนาบนด้วย
ตอนนี้กำลังปรับเสาให้มัน
เออ
ตรงๆก่อน
โอ้โห
ดีปะ
เกินไปเกินไป
ปะ
โอ้โหเกินไปแล้ว
ลงปูนเลย
เดี๋ยว
คิดได้ไง
นี่นี่นี่
ฮะ
นี่นี่
จะเหยียบเสียกของชนะ
เออคนนี้อีกคนนี้คนนี้
เดี๋ยวรอพี่เอกพี่บ่าวทำเสาตรงก่อนนะเดี๋ยวผมจะไป เอาปูนมาเทลง
มาเลยปูนเลยปูนมาเลย
มาเลย
อบเลยนี่อบเลย
เจ๊ป่ะ
เออเอา
ไว้อบเลยนะทีนี้
เดี๋ยวผมไปเอาทรายก่อน เออ
เดี๋ยวอีน้องเอาทรายก่อนเจ้า
ต้องอบเนี่ยเสร็จแล้วนะครับผม
เดี๋ยวไปเอา
อันนี้เป็นวิชามารนะวิชามารไอ้วิชามารนะครับ
ออกแบบนี้
เออ
ใช่ กอด
เดี๋ยว
มา
อันนี้คือเสาสำคัญ เสาอีก
ฮะ โอ้ เสียงเสียงดังมาด้วย
ใช่เสาของเอก
เอาไม้เล็กได้เลย
โอเค เอฟ ซี เลยตักปูนนะ
เล็กได้นี่ก็มันง่ายกว่า
เขา
อืม
อีกบ่มีเลยเด้
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะผมตั้ง ตั้งมุมนี้ก่อนเพราะว่ามันจะได้อยู่ตรง
ปลดแล้วบ่
ที่เราเทพอดีเนาะ โอเค
นึกว่าจะปลดตรงนั้นแล้ว
อ่ะผมไปเอา ทรายก่อนนะครับ
อ่ะอ่ะอีกมาทางนี้ฝั่งนี้ฝั่งทาง ฝั่งทางทุ่งนาใหญ่ นี่มานี่นี่มานี่
เนี่ย
นี่ฝั่งนี่
เนี่ย
ลูกโยกเนี่ย เออ เออใส่เลย เอ้ย
เอิร์ธเอาขน
โอ้
ไปตักเลยขนปูน
อะไรที่อันนี้ โอเค
ได้เอาคุกตักของใครของมันเอา เออ
ชี้เลย
เดี๋ยวตักของมันของมันเนาะ ต้องใช้เสียมตักบ่
อืม
นี่เหรอ
อืมอืมเดี๋ยว
แต่มันจะได้หนา
เดี๋ยวคนนี้เจอแล้ว
เจอแล้ว
เออ โอ้คนนี้
ไปจะมา จะมาไหน
มาดิเดี๋ยว
เหลือแค่สามเสาสุดท้ายนะ
เดี๋ยวชุดชุดมันชุดนี้ก่อนเดี๋ยวเออ
เราก็จะสำเร็จนะเดี๋ยวตักปูนก่อน
เตรียมสายนะสาย
อืม
เข้า
เดี๋ยวไหน
อืมอืม
อยู่ตรงนู้นดีกว่าแล้วเราถ่าย
เอาเออเออ
ผมไปช่วยจับระดับดีกว่า
เออ
เพราะว่า ปูนมีสามใบนะ ช่างครบแล้ว
อีกเอออีก ไปเยอะเลย มันไม่เข้าสายมันไม่แห้ง สายมันแห้งมันแรงไปวะ
ได้ไหม
เออ
โอ้เป๊ะเลย
โอ้คุณจะมาเป๊ะเนาะ
เออ
อีกเอาเหล็กมันได้ดีกว่าไป
เล็กบอก
เออได้แต่ว่าเหล็กดำเนี่ย
ได้ฝั่งไหน
ดันเสือกบ่ให้ถึงเสือกบ่อ๋อ
ได้มานี่
เออเหล็กกับอันนั้นไม้ไม้เออค่อย กลางกลาง อีก ไม่ใช่
พอแล้ว
ไปอยู่นะ
ตรงนู้น
เอ๊ะ
ได้บ่จะรอก่อน
อีก อีกอีกอีก อีก
รอเทตรงนี้ก่อนนะครับผม
อีก ป้าอีกนึงคนนั้นคน คนหน้านี่ เออ
โอเคโอเคพ่อพ่อนี่ขนาดผมไม่ได้ดูนะน้ำนี่
สุดยอดเลย
โอ้โหเลยเหรอ
เกิดเกิดป่ะ
เหมือนจะเกินนะ
เทเลยใช่ไหม
ลองลองฝั่งนี้ก่อน
คนนี้ ต้องคนนี้ลงนี่เลย
ตอนนี้
ฟังตั้งนี่ฟังตั้งนี่
เดี๋ยวรอเขาจับระดับตรงนี้เลยสิ
เอา มารอรอตั้งไป เออ
ได้ไหม
เออเอาแม่เอาแม่ขอโทษเฮ้เฮ้
ไงล่ะ ไงล่ะ ไงล่ะเฮ้ย ไงล่ะ
นี่เลยป่ะโอ้
เลยโอ้
โอ
สวยแล้วอ้าว
ล้งเลยลงเลย
เยี่ยม
เอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
จะมาเอาเลยเลย
เอาเลยเอาเลยกินเลย
เอาเลยนะ
กินเลยกินเลย
กินเลย
ยังไง
ตัวนี้เป็นไง
จู่ๆเขาบอกลายคนฟันนี่แล้ว
เป็นไง เออฮะ
เออ
มาไอ้สี่สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวหาอะไรคำทีนึง
ใช่ใช่เดี๋ยวเลย
เออ เดี๋ยว
เดี๋ยวเหลือระดับต้นสุดท้ายครับพี่
เอา คำพูน
สุดท้าย
เดี๋ยวก่อน
สุดท้ายอ้ายกระหักคือเก่า
เออ
เคียงอยู่
โอ้เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวนี้บอก
เราเลื่อนไปเชือกหมดแล้ว
อืม
เกือบได้แล้วนี่
โอ้โห
เป็นไง อุ้ย
ได้เลย
อุ้ย
เหรอ
เออ
ผมผมบิดเหลี่ยมนี้นิดนึงนะ
พอแล้ว
เกินเกินเกิน
เออพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยกอยู่ ใส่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  เออ
ดูเลย
นี่เราฟังนี่เออยาวเลย เออ
ได้ไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เลยเอ๊ะเอ๊ะ
ได้ไหม
โอเคมา
พอนะ
จบแล้วดิ
โอเค
จบครับ
เดี๋ยว
เอา
กินได้เลยหลุมนี้
เตรียมไม้คำไหม ขับซอย เดี๋ยวเอ็กทำนี่เอ็กทำตัวนี้ก่อนนี่
นี่ครับทุกท่านตอนนี้ก็
ครับผม
ระดับได้ครบทุกเสาแล้วนะครับ
ใช่ ใช่
ซึ่งตอนนี้ทีมงานก็กำลังเร่งเอาปูนนะใส่ เทในหลุมเนาะ
โอ้โห
ซึ่งถังก็มีจำกัดนะฮะสามใบเราก็เลยต้องรอ
อะไรนี่ อะไรนี่
นะครับ
เกิดไป
เป๊ะเลยบ่
เดี๋ยวเลย
ระดับอะไรได้หมดแล้ว
หาอะไรครับ
ปูนก็คาดว่าน่าจะพอนะพอดี
ตีก่อน
รอปูนแห้งก็พรุ่งนี้
จะตีไม้ด้วย
นะครับได้ขึ้น
ไม้เราตีเดี๋ยวมันจะตีลังกานะ
หลังคากัน ใช่ ภารกิจของเราก็น่าจะสำเร็จ
เนี่ยไปดูกล้องก่อน เพิ่งดีกว่า
เออ
พี่นายโกโกไลท์น้องเอิร์ธนะก็ขนปูน นะครับ มีอะไรต่อไหมพี่บ่าว
ฮะ เดี๋ยวทำก่อน
ฮะ
หาอะไรค้ำค้ำเก็บงานก่อน
อะไรค้ำบ่
เออหา
ได้ได้ได้
ค้ำ
โอเคฮะ
ยัง
โอ้
อัดคลิปไว้ก่อน
นะครับด้วยความร่วมมือของทุกๆคนเลย นะต้นสุดท้ายแล้ว
ได้ไหม
โอเคครับผมแต่พอดีเลย
ไอ้เอ๊ะตั้งแต่เอ๊ะเดี๋ยว
ผมมาได้เลยเหรอ
เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
ไม่มันได้ได้พอตรงนี้แหละ นี่นี่
ได้
เออ
เดี๋ยวจะลองอัพคลิปตรงนี้ดูเผื่อมันเร็ว
ไป นี่ นี่นี่เออ
เนาะ
เฮ้ยเร็วจริงเฉย
นี่นี่หน้าหน้า
ได้เนาะ
อืมนี่ฮะ
ขอเฮ็ดเฮ็ดปกหน่อยเด้อ
ทำมุมเด็กทำเดียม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  ไปไม่เออ
เกียร์
ไปเด็ก เออ ดูวะ เออ เลยเลย
ได้เราหามไปนู่นเลย
อีก
หามหามไปเคลียร์นู่นเลยไป
กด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 
ไป ไปว่า
เออ อืม
ตอนนั้นมันบินแล้วเอาตัวนี้แน่นๆหน่อย
มันมันลื่น
พี่บ่าว เดี๋ยวผมหันกล้องให้พี่บ่าวก่อนนะครับ
อืมเออเออ จะอยู่
โอ้
โอ้โห
เป๊ะเลยป่ะ
เจ๊
โอ้โห
เออ
สุดยอดสุดยอด
โอ้ ไป
เอออย่าไปติงมันเยอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว วิชามาน
เรียบร้อยครับ เอฟ ซี
วิชามานวิชามาน
นี่วิชาง่ายๆครับ ใช้วิชามารกันเลย ตอนนี้เสาทุกต้นนะครับผมทุกหลุม ก็ทำการเทปูนนะ ปิดตีนเสาเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่า ล่วงไปได้ด้วยดี คนนึงมือขยับ ผมไปหาอะไรไปหัดให้พี่บ่าวก่อนนะพี่แป๊บนึง เป็นไงพี่บ่าวได้ไหม
เดี๋ยวหาทำหน่อย
เราทำบ่
เออ
ไว้
เอาไป เอาคนหน้า
แดดเด้อ แล้วเรา ออกได้ แล้วเราเอาไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
อุ้ย โทรศัพท์มันตาแดดอ่ะมันตัดเลยล่ะ โทรศัพท์มันตาแดดมันตัดเลย
ได้เนาะ
ขอเจ้าอ่ะ
เนาะ
ของ
โอเคเลยไปไป เดี๋ยวมัน
เรียบร้อยครับ
โอเคนะผมโอเค พร้อม
ภารกิจสำเร็จครับพี่บัง
พร้อมเดี๋ยวสักครู่ก็ได้ถมดินเนาะพักสักครู่ก่อน
ครับผมเดี๋ยวรอมาสักหน่อย
ก็
เออ
ก็ขุดดินกลบ
ถมดินเลย
ขอบคุณนะฮะที่รับ
นะ
พรุ่งนี้ก็สามารถจะขึ้นบนได้สบายไม่ต้องไปห่วงเสาจะ
ชม
ใช่ไม่ต้องกลัวจะเคลื่อนจะล้ม
ล้ม เออ
เป๊ะแน่นอนทำแบบนี้
พอสามารถ ทำให้มันดีอย่างคือเราสามารถที่ขึ้นทำข้างบนได้เลย
อืม งาม
ไม่ต้องกลัวมันโยกมันล้มนะครับผม
ไม่น่าเชื่อเลยไม่น่าเชื่อเลย
ครับอันเลยสายตาดิ
ขนาดยังไม่ได้ขึ้นโครงไม่ได้อะไรนะ
อ่ะ
ดูเป็นรูปเป็นร่างหลังใหญ่เนาะ
ครับผมใช่
ดูดูสมส่วน
ครับ
ก็ถือว่า ได้ตามที่คิดไว้
จุดสง
ได้หมดเลย
ครับ
ยอดมาก
อันนี้ยังเหลือข้างหน้านะ
เดี๋ยวจะมีข้างหน้ามาอีกเนาะ
ใช่ มีจอกข้างหน้านะ
มีจ็อกนิดหน่อยออกมา
อ่าหรือว่าทีหลัง
จ็อกออกมากี่เมตรครับ
ประมาณสอง
มาต้องไปล้างกันนะ
เนาะเผยแล้วนะครับ
แล้วแต่รู้ว่ามัน balance ไม่ประมาณ
เออเราอันดู
อ่า
เมตรกว่า
แต่เดี๋ยวเราต้องลองดูอีกทีนึงว่ามัน
เออ
อาจจะเมตรแปด
สมส่วนกันหรือเปล่า
เราเน้นพื้นที่ขายของข้างในเนาะ
ต่อมาด้านหน้านะ ประมาณสองเมตรโดยประมาณนะครับแต่ว่าอาจจะมีลดหรือว่าเพิ่ม
ครับผม ครับ ครับ
ตามสถานการณ์เนาะ
โอเคแล้วคลิปนี้ฝากไว้นี้ครับรอครับสวัสดีครับ
ดูให้มันสมส่วนกัน